ข้าจะสะกดจิตทุกอย่างที่ขวางหน้า
ฉันชอบเต้นฉันชอบเต้นฉัน
ผมได้ซื้อนิวเคลียร์เอาแล้วโอ้พวกเราหนีเร็ว ไอ้คอยมันซื้อนิวเคลียร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมแคมเมราปะทะ Skibidi Toilet กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้ก็ เราสงครามกำลังสู้กันอย่างดุเดือดนะครับนะระหว่างแคมเมรากับ Skibidi Toilet แล้วก็มีตัวใหม่ๆมากมายที่ผมยังไม่เคยเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันอันดับแรกเลือกฝั่งไหนดีวะเห็นเขาบอกมีตัวใหม่ด้วยอ่ะจึ๊บอ่ะเลือกฝั่งแคมเมราละกันซึ่งฝั่งแคมเมราก็ไม่ได้มีตัวอะไรเพิ่มนะเดี๋ยวก่อนนะไปดูห้องนี้ก่อนอ่ะจึ๊บตึ้มมาแล้วโอ้ปะจุปะจะโอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่เคยพบไม่เคยเห็นเดี๋ยวก่อนนะใน story ของ DaFuq Boom คือมันมีด้วยเหรอวะตัวนี้ แต่ก่อนที่จะได้นะครับนะต้องโอ้โห5,000 คิว 5,000 คิวบ้าไปแล้วใครจะไปทำได้วะและดูผม478โอ้โห แล้วดูที่หนึ่งยังอยู่ 2,000 อยู่เลยใครจะไปได้ว่า 5,000 คิวเนี่ยปะโถโอเคแล้วก็มี Speaker Woman นะครับนะที่เป็นน้องสาย dance ไหนลองเล่นดูดิยังไม่เคยเล่นเลยนะครับนะหวัดดีจ้าโยงะงะฉันชอบเต้นฉันชอบเต้นฉันชอบเต้นโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะตึงโจ๊ะมึงไม่สนใจคนอื่นเลยหรือไงคนอื่นโดนโจมตีอยู่เนี่ยมาแล้วจ้ามาแล้ว
โอ้นี่เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงยังไงวะเปิดเพลงแล้วได้อะไรเนี่ย sound wave เหรอ sound wave คืออะไรเป็นอาวุธป้องกันเหรอนะครับนะเปิด sound wave เป็นอาวุธป้องกันเหรอ เป็นอาวุธสะท้อนหรือเปล่าสะท้อนเตี่ยมนี่เอามายังเล่นน้องไม่สุดเลยเดี๋ยวก่อนนะมี ยิงมีดออกไปด้วยเหรอนะครับนะกด3ยิงมีดเหรอกด3ยิงมีดไหนวะยิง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 ใส่ด็อกเตอร์แล้วกันโอ้ยมีด็อกเตอร์ด้วย ด็อกเตอร์อัปเกรดนี่ไงยิงมีดไปโอ้นั่นไงมีดออกไปแล้วนะครับตะกี้โคตรเท่ฮะแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะกูโดนชนอีกแล้วนี่เดี๋ยวผมจะสอยมันนะครับนะไอ้จีแมนมึงเจอกูนี่เนี่ยปล่อยมีดไปปล่อยไม่โดนใครด้วยนะครับนะมาตายกูตายนี่ต่อยมันช่วยด้วยตอนนี้กองทัพ Skibidi เต็มไปหมดเลยตายกูไม่ไหวแล้วนะมึงคิดว่ากูกากเลยยังไงนี่มันต้องเจอนี่เว้ยฉันมี Camera Titan อัปเกรดด้วยมามึงมาดิโอ้โหตัวสะกดจิต จากไอ้ด็อกเตอร์อัปเกรดนะครับนะโอ้โห TV Man เราเอาละพวกแกฉันจะทวงบัลลังก์คืนโอ้พวกเราจัดการมันหนีแล้วพวกเรา ไอ้แคมเมราอัปเกรดมาแล้วฉันมาแล้วมาดิมาพวกมึงตายกันให้หมดซะไอ้พวกโง่นี่เนี่ยฆ่าให้หมดนี่ Blue Flame Blue Flame เต็มๆไปดินอนไปดินอนไปดิมา TV Man เร็วมาช่วยกันหูฉันมาแล้วตะกี้ฉันโดนสะกดจิตแต่พวกไปพวกเราจะเอามันคืนจัดการพวกมันให้หมดปีนาโป้นี่แน่อะไรโอ้หนีเร็วหนีเร็วเฮ้ยลูกพี่มันมาแล้วเป็นไงล่ะโดนทุบหัวไปดิโอ้พวกเรามีกำลังเยอะกว่าเยอะกว่าก็ไม่ใช่ว่าเก่งกว่านะเว้ยเอาละนี่ Blue Flame Blue Flame เต็มหัว Blue Flame เต็มหัวนี่ฟาดหัวไปดิไอ้จีแมนฟาดหัวไปโอ้โหตัวเดียวสู้ได้หลายกองทัพเลยนะเนี่ยเอาเราพวกเราจะสู้มันกลับดิเนื่องจากเราแพ้มันมานานแล้วโจมตีมันโจมตี
ยิงลูกซองไปนี่เนี่ยอันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับนะ Blue Flame ไปดิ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 นี่ฟาดแม่งไอตัวนี้น่ารำคาญว่ะไอตัวนี้แม่งบินได้นะครับนะน่ารำคาญมากเอ้ยตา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 ยนี่เนี่ยเฮ้ยแกไปฟาดหน้าแม่งฟาดไม่โดนนะครับนี่ Blue Flame ไปดิตายใครเจอของผมก็ตายหมดนะครับบอกเลยจังหวะนี้ไอจีแมนนี่เนี่ยกูตายอีกแล้วไม่ไหวแล้วพวกมันเยอะเกินไปว่ะงั้นต้องเจอดิฉันจะกดนิวเคลียร์แม่มเลยกดนิวเคลียร์เลยแล้วกันนะครับนะ1 2ขอโทษนะทุกคน ฉันจะกดแล้วนะ1 2 3ตุ้มเป็นไงนะครับนะเอาแล้วผมได้ซื้อนิวเคลียร์เอาแล้วโอ้พวกเราหนีเร็ว ไอ้คอยมันซื้อนิวเคลียร์ Skibidi ทุกคนถอยทัพแฮ่พวกแกตายกันให้หมดซะพวกแกนี่ตุ้มไปดีนะครับนะ Project A1112 นิวเคลียร์ใส่เซิร์ฟเวอร์นะครับนะตายหมด เป็นไงล่ะ อยากเก๋า ถ้าไม่กินปลาเก๋ามาก่อนนี่เกิดใหม่ทุกคนเลยนะครับ rank ผม500แล้วนะครับ500 kill แล้วผมสามารถเลือกรถถังได้นะครับแล้วก็มีอุ้ยไอ้นี้ตัวใหม่มันคือมันเรียกว่าอะไรวะไอ คิริโตะร่างอัปเกรดแล้วกันนะครับนะคิริโตะร่างขับเครื่องยานบินนะครับแต่ต้องเก็บคิวได้ถึง700 kill เท่านั้นนะฮะโอเคก็ได้วะงั้นเอาเป็นรถถังแล้วกันรถถังนี่มันเอาไว้ยิงสำหรับพวกปรสิตที่มันเกาะไททันนะครับแต่ตอนนี้มันน่าจะยังไม่มีตัวไหนเกาะไททันเอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะไหนลองเล่นดูดิอะจึ๊บมันทำอะไรได้อ่ะโอ้โหทำไมพวก Skibidi มันเยอะจังเลยวะนะครับเอาละ มาสู้กัน กูตายไม่สู้เขาจริงๆนะครับนะต้องเป็นแคมเมราอัปเกรดเท่านั้นว่ะเอาละผู้ชมต่อมามาดูฝั่งด้านหัวชักโครกบ้างนะครับซึ่งฝั่งหัวชักโครกก็มีตัวเยอะอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ตัวใหม่ๆเพียบเลยซึ่งไอ้แขนนี่มันทำอะไรได้วะผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่ะไอ้แขนนี่หาแลแขนนะครับนะทำอะไรได้นี่มันสามารถตีไกลได้เหรอนี่แต่ผมคิดว่ามันยังไม่เจ๋งพอเว้ยเนี่ยไปดูอีกด้านหนึ่งดิ อะจึงนะครับโอ้โห เพิ่มมาเยอะเลยอีกด้านหนึ่งนะครับมีด็อกเตอร์อัปเกรดซึ่งโอ้โหเก็บถึง 3,500 แล้วก็ตัวใหม่จาก EP 64ป่ะวะจำไม่ค่อยได้นะครับต้องเก็บ900 คิวนะครับไอ้เครื่องจักรใบเลื่อยที่ มันเป็นแบบช่องใบเลื่อยเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็มีตัวอะไรอีกเพียบเลยนะครับพวกนี้450ไอ้นี้ผมซื้อได้แล้วนี่หว่าไหนดูดิมาจึ๊บนี้มันทำอะไรได้วะปึ๊บมันทำอะไรได้มันก็แค่เอานี้หมุนนะฮะ น่าจะไม่แรงน่าจะเป็นตัวกากอ่ะแล้วก็ไอ้นี้ตัวอะไรนะไอ้ตัวเปิดแฟลชนะครับนะที่มันเป็นเหมือนหัวจีซัดนะฮะโอเคนี่เปิดไฟฉายนะครับนะนี่สว่างอย่างพระอาทิตย์สว่างสว่างเอาล่ะพวกแกตายพลังสว่างจากพระอาทิตย์นี่แน่เป็นไงล่ะแสบตาไม่เอาชิบหายแล้วมันไม่ตายมันไม่ตายช่วยด้วยช่วยด้วย วิ่งเหนียวต่อรอดเพื่อนๆมาช่วยฉันหน่อยจะเป็นหัวจะโคกโง่เอาละนี่ไฟฉายไปดีโอ้เจอ TV Man ว่ะTV Man อู้ตาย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 เอาละไฟฉายเฮ้ยไอตัวนี้แม่งเร็วมากนะครับมาเป็นเหมือนไอสปีดหรือว่าไอตัวกิสใน Skibidi นะครับเพราะว่าไอคิริโตะโอ้โหมันขี่ ไอเครื่องขับความเร็วคือโหดกว่าเดิมเยอะเลย ประเด็นคือตอนนี้คือผมต้องเก็บไปเรื่อยๆว่ะสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าผมต้องลงทุนเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถซื้อโดยตรงได้พวกด็อกเตอร์พวกนี้ เฮ้ยซื้อได้นี่หว่าอ้าว ไม่อยากจะรู้อ้าวงั้นกูซื้อเลยดีกว่า เอาล่ะตอนนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับโอ้โหผมไม่ต้องรอถึง 3,000 คิวนะครับมาเฮ้ยเอาล่ะไอ้พวกไททันแกอยู่ไหนจะสิงแกให้หมดเดี๋ยวก่อนนะมันทำอะไรได้บ้างวะอันนี้คืออ๋อตีแบบด็อกเตอร์นะครับนะแล้วก็อันนี้คืออะไรไอกรันเหรออ๋อ ใช้ลำแสงยิงเหรอหรือว่าไงแล้วก็ปรสิตนะครับนะฮึบนี่ปล่อย big ปรสิตออกไปแล้วยังไงควบคุมเหรอควบคุมยังไงอ่ะอ้าว อันนี้คืออะไรเอาเราควบคุมลูกน้องเรายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ big gun อ่ะยิงไปเดี๋ยวตูมโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย big gun
โอ้โหข้าคือหัวชักโครกด็อกเตอร์ไม่มีใครหยุดพวกเราอยู่แล้วนี่คือกองทัพ Skibidi อุ้ย
แล้วก็ไอตัวนี้ตัวใหม่นะครับนะที่ต้องเก็บ900คิวแต่ตอนนี้เราเหนือกว่าแล้วไม่มีอะไรหยุดเราอยู่แล้วมึงมาดินะครับนะ
เอาละพวกแกนี่ตายให้หมดซะเฮ้อจะมาเจอกับฉันนั่นเหรอเฮ้อไอ้เปรียกไอ้คิริโตะเวอร์ชันอัปเกรดนี่แน่มาเจอกับฉันสิปรสิตไป
ไปจัดการมันอ้าวปรสิตกูตายนะครับนะ
นี่แน่ตายเฮ้อเป็นไงล่ะชิ้นส่วนพังหมดเลย เอาล่ะตอนนี้เราไททันแกโดนสะกดจิตจากฉันแน่ฉันจะสะกดจิตแกไอ้ไททันแคมเมล่าเวอร์ชันธรรมดาไปลูกน้องจัดการมัน
นี่มาแล้วครับหัวหน้าเราสะกดจิตมันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไม่นะตัวฉันไปจัดการพวกมันซะฮ่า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 ข้าจะสะกดจิตทุกอย่างที่ขวางหน้า ข้าจะ warp ไปหาไอ้เอ้ยทีวี
ไททันมาแล้วว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีเลยฉันจะ warp ไปหา warp ไปแล้วนะครับเฮ้ยไอ้นี่บอกเฮ้ยทำไมแก warp ได้ก็เพราะว่าฉันจะปล่อยปรสิตจัดการแกยังไงล่ะเจ้าเบือกโอ้ไม่ไม่โอ้ฉันโดนสะกดจิตฮ่าฮ่าพวกแกต้องโดนสะกดจิตให้หมดไส้พวกโง่เอามาอีกแล้วมาให้กูสิงอีกแล้วเอาละไอ้หนูเตรียมตัวปรสิตไปลูกพ่อ
ไม่ไปแล้วครับพ่อครับจิ๊บ
โอ้ไม่โดนสะกดจิต
ด้วยแม่งโดนทั้งกองทัพเลยโดนสะกดจิตทั้งกองทัพเลย ส่วนในพวกตัวเล็กๆนี้ผมสะกดจิตไม่ได้นะครับสะกดจิตได้แต่ไททันนะฮะดูดิอุ้ยมาอีกแล้ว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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหเดี๋ยวนี่ปล่อยปรสิตไปแล้วปล่อยปรสิตแล้วปรสิตแล้วคอไปแล้ว
โอ้ไม่โดนสะกดจิตอีกแล้ว โลกนี้ต้องครองด้วยเราทุกตัวเฮ้ยแคมเมล่ามันมาอีกแล้วสะกดจิตมันไปปรสิต
โอ้ดูไอ้ไททันแคมเมล่านะครับนะดูมัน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 เอาละปล่อยไปปรสิตขี่คอมัน
นี่ได้เลยครับพ่อ ได้เลยครับมาแล้ว
จะเอา
ปรสิตลูกพ่อ
ไป
นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับขี่คอขี่คอมันขี่คอมัน
โอ้พวกเราจับมันให้ได้โอ้โหไม่นะมันควบคุมไททันเราอีกแล้วฮ่าไททันแคมเมล่าเป็นของข้าซะไปลุยมันทำลายกองทัพของตัวเองซะนะครับโอ้โห เอาดิเอาดิไม่มีใครหยุดอยู่อ่ะเอาดิโอ้โหตอนนี้นะครับเดาหัวชักโครกเฮ้ยมาอีกแล้วไททันทีวีเอาละจังหวะดีเฮ้ยจะหนีไปไหนไอ้หนูแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นหรือยังไงเอาละปรสิตไปสิงมัน
ไม่ทันแล้ว มาไฟกันอุ้ยตายนะครับมา <laughs> เป็นไงล่ะเจอผมหน่อยเป็นไงตายหมด
อ๋อไปแล้วพวกเราเฮ้ยตอนนี้มี Titan Camera อัปเกรดไว้เฮ้ยฉันจะจัดการแกทิ้งซะไปลูกพ่อจัดการมัน
นี่ไปแล้วครับพ่อ
เอามึงฆ่ามันทำไมเนี่ยเรากำลังจะสิงมันได้อยู่แล้วปะโถเอ้ยปรสิตฉันตายเลยโอเคในระหว่างนี้ผมก็
นะครับอ่ะซ่อนนะครับนะอ่ะทะลุไปทะลุ map ไปได้ไหมไม่ได้ว่ะอะไรวะ
หัวหน้าครับหัวหน้าจะไปไหนครับ
แกเรียกฉันหัวหน้าทำไมแกน่ะคือ G-Man นะเฟ้ยนะครับ
โอ้หัวหน้าต้องกระโดดแบบผม
นะครับกระโดดนะกระโดดอาจจะอ้าวกระโดดได้ไปเฮ้ย
อู้ตามผมมาครับ
มึงเป็น G-Man นะจะเรียกกูหัวหน้าทำไมกูต้องเรียกมึงหัวหน้าไม่ใช่เหรอนะครับ
เอาละพวกเราจะลักลอบไปภารกิจของเราคือการควบคุม Titan Camera อัปเกรดแต่มันยากหน่อยอะนะโอเคเราอ้อมมาด้านหลังตรงนี้แล้วเอาละมันอยู่ไหนฟะอ้าวมันไปไหนของมันแล้วเอาละ TV Man ก็ได้ Titan TV ก็ได้โอเคเอาละมันมาแล้วมันมาแล้วฉันจะจัดการมันเองฮึบ
โอ้จึ๊บจึ๊บปึ๊บปล่อยปรสิตไปจึ๊บนี่สิงมันเลย
โอ้บ่อยโอ้
โอ้เรียบร้อยเป็นไงล่ะเฮ้อบางอาจจะมาปล่อยซีนีมาเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้บอลนั้นมันมาแล้ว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 เดี๋ยวปล่อยปรสิตข้างๆมันตบหัวกูโอ้ตายตายกูตาย เอาล่ะจังหวะนี้นะครับนะมันยังไม่เห็นผมมันยังไม่เห็นผมเอาล่ะจังหวะนี้1 2พุ่งไป สิงสิงเลยสิงสิงดิปรสิตมึงยืนหา กูตายเฮ้ยหรือว่ามันสิงไม่ได้วะมันไม่เดินไปสู้เลยนะครับนะดูนะดูนะดูนะท่านผู้ชมดูนะดูนะดูนะผมจะจึ๊บนี่ปล่อยไปละปล่อยไปละโอ้ยมันตีพอดีนะครับเนี่ยกูตายเอาล่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้แหละพวกเรารุมมันตามแผนของท่านจีแมนไปปรสิตยืนโง่อีกแล้วมึงยืนโง่ทำไมวะนะครับโอ้โหเอาละมันบินได้แล้วมันลอยได้อะกูจัดการมันเองนี่มาไฟกันเลยแกกับฉันมานี่มาสู้กันเลยนี่ด็อกเตอร์ก็ลุยได้เฟ้ยคือรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองฮึบนี่ดีวาบวาบวาบเอาเงงงงงนี่ปล่อยปรสิตไปปรสิตปรสิตมันไม่ทำอะไรจริงๆว่ะก็แสดงว่ามันไม่สามารถจัดการพวกไททันอัปเกรดได้นะครับ แน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจเฮ้อถ้าฉันจัดการแกไม่ได้ฉันก็จะล้างบางพวกแกทิ้งซะเอาอีกแล้วนี่มาแล้วนิวเคลียร์ไอ้ Titan Camera พวกแกตายให้หมดแล้วก็ลูกน้องฉันด้วยหัวหน้าหมายความว่าไงอ่ะ ทุกคนหนีแล้ว
โอ้พวกเราหนีแล้วโอ้ไอ้ด็อกเตอร์มันจะปล่อยนิวเคลียร์ใส่เราอีกแล้วหนีแล้ว
หัวหน้าจะปล่อยใส่เราด้วยเหรอ
ใช่แล้วตูม
เรียบร้อยนะครับ Project A 1112ระเบิดทั้งเซิร์ฟเลยตายทั้ง Skibidi และแคมเมล่านะครับโอ้โห ตายทั้งแก๊งเลยนะครับโอ้โหเกิดใหม่หมดเลยผมพูดจริงๆนะ150 Robux นี่ไม่คุ้มเลยเอาแค่ความสนุกเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่มมาแค่10 คิวเองนะครับมาท่านผู้ชมต่อมาผมขอลองไอตัวใหม่ดูดินะครับไอตัวใหม่ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะมันจะซื้อได้เหมือนไอด็อกเตอร์ไหมผมอยากรู้นะครับนะลองดูดิอ่ะจืบตึ๊บนี่ได้ปะซื้อได้ไหม กูต้องเก็บ 5,000 จริงเพื่อซื้อมันเหรอวะเนี่ย ถามจริงนะครับ ได้ไหมไม่ได้จริงๆว่ะไม่เป็นไรกูขับรถถังก็ได้ฉันจะขับรถถังอุ้ยนั่นไง วู้ นั่นไงของจริงของจริงอยู่นั่นนะครับมาผมเห็นแล้วเฮ้ยไอ้นี่อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงนี่ หนีไปไกลๆซะฉันจะไปหาไอตัวใหม่ตัวนั้นคืออะไรวะเฮ้ยนั่นไงท่านผู้ชมดูนั่นโอ้โห นะครับโอ้ข้าคือแคมเมล่าผสมทีวีแล้วก็ผสม speaker ในร่างเดียวกันไฟโอ้ของจริงมากนะครับนะเดี๋ยวเราจะช่วย support แล้วกันอ้าวตายละชิบหายผมอยากได้ตัวนั้นน่ะแต่มันจะต้องเก็บถึง 5,000 น่ะกูไม่เก็บเด้อ 5,000 เฮ้ยไปพี่จัดการมันผมจะทำให้ตัวให้มีประโยชน์ให้ได้โอ้เอาละตามฉันมาไอ้หนุ่มนะครับนะเอาละพี่นี่แน่ทุบไปดีนี่แน่จัดการด็อกเตอร์เลยพี่จัดการด็อกเตอร์มันเลยโอ้นี่เราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์เอาละพี่มันมาแล้วไอ้ Speaker Man ไททัน ร่างปรสิตเราต้องจัดการมันนะพี่นี่แหละยิงไปดิโอ้โหเรียบร้อยพี่กูตายแล้วเหลือกูแล้วชิบหายแล้วมาเอาละบูเฟมมาเลยต่อหมดต่อหมดมาดิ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 นี่กูมีทุกอาวุธอะมาดิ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  มานี่เดี๋ยวฟาดไปดิกูตายเสียงจริงๆเลยผมอยากได้ตัวม่วงอะแล้วนี่เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไรเฮ้ย ช่วยด้วยตอนนี้ฉันมาโผล่ไหนวะเนี่ยแล้วทำไมมีเหล่าไททันอ้อมฉันมากมายแล้วนี่คือประตูวาร์ปอะไรกันแล้วนี่คือใครทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าตัวแบบนี้มาก่อน ไอ้พวกบ้าเอ้ยเอาฉันออกไป กูไม่น่าข้ามมิติมาเลยบ้าบอจริงๆช่วยด้วยทำไมพวกหัวชักโครกถึงกากกว่าเราได้ไม่เข้าใจดูดิมันกากเกินไปแล้วทำไมพวกมันจะต้องเดินออกมาเป็นแถวแบบนี้ ในโลกของฉันไม่มีแบบนี้นะในโลกของฉันมันเก่งมากแล้วมันก็สู้กับพวกเราได้อย่างสบายๆเอาฉันกลับไปโลกนี้นะเฮ้ยไอ้หนูแกเป็นใครวะ
พี่คอยจำผมไม่ได้เหรอเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อ10 นาทีที่แล้ว
ไม่รู้ดิปะโถเอ้ยใจทำยังไงอ่ะไม่รู้จักเว้ย
พี่ตัวจริงไหมเนี่ยตัวจริงหรือเปล่าโกหกปะเนี่ยมาตอบมาประโยคเดียว
ฮะจริงดิปะโถเอ้ยไอ้บ้าฉันไม่โกหกแกหรอกแล้วฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาฉันกลับไปได้ไหม
ถ้าพี่คอยจะไปนะพี่คอยต้องกลับไปสู่โลกเดิมต้องเดินย้อนกลับไปนะแต่ก่อนพี่คอยจะย้อนกลับไปนะพี่คอยจะต้องเดินกลับเข้าไป ทาง teleport น่ะ
โอเคกลับเข้าไปทาง teleport เหรอ นี่เหรอนี่ใช่ไหม
พี่ไคลครับอย่าเพิ่งไปครับผมว่าพี่ไคลต้องอยู่กับผมเพื่อทำสงครามกับพวกหัวชักโครกเพื่อปกป้องเมืองก่อนนะครับ
ปกป้องเมืองเหรอฉันก็ปกป้องเหมือนกันนะในโลกของฉันเนี่ย
พี่ไข่ไม่อยากช่วยพวกเราเหรอ ดูหน้าพวกเราสิพวกเราเป็น FC พี่นะพี่
โอ้โหพูดมาอย่างนี้แม่งเอ้ยจะให้กูทำยังไงก็ต้องรับสิปะโถแม่งไงเซ็งเป็ดโอเคฉันจะอยู่กับ แบบบ้าๆบอๆแบบนี้ในโลกที่ฉันไม่คุ้นละกันแต่ฉันงงมากเลยทำไมมันสู้เราไม่ได้ดูสิไอ้พวกหัวชักโครกในโลกแห่ง multiverse นี้มันเจ๋งนะเพราะในโลกของฉันน่ะเราสู้กับมันอย่างดุเดือดฮ่าดูพวกมันสิมันกากแค่ไหนดูมันโอ้มีหัวชักโครกเอเลี่ยนด้วยเฮ้ยบ้าบอจริงๆเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนี่มัน wave 23แล้วเนี่ยฉันอยากกลับบ้านฉันอยากไปช่วยทีมของฉันที่นี่ไอ้พวก Skibidi Toilet มันโดนรังแกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันสู้เราไม่ได้หรอกฉันจะกลับไปแล้วนะ
พี่ข่อยครับอย่าไปเลยครับพี่
เอาละฉันไม่สนใจแล้ว
พี่ครับอย่าไปผม FC พี่นะพี่ไม่พี่ไม่
ฉันจะไปแล้วไปแล้วเว้ย
<laughs>